สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ GoPro Hero 9 ค่ะ เราจะมาแนะนำอุปกรณ์และตัว GoPro Hero 9 แบบละเอียดกันค่ะ เราจะแกะกล่องให้ดูตัว GoPro Hero 9 กันก่อนค่ะ หน้าตาของกระเป๋าและกล่องค่ะ เพื่อให้เราพก ไปตามสถานที่ต่างๆได้ง่ายๆค่ะ นี่คือหน้าตา GoPro Hero 9 ค่ะ ตัวอุปกรณ์ค่ะ ที่เขามา ในกล่องด้วย นี่ค่ะ แล้วมีตัวล็อกค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดู การทำงานของ GoPro Hero 9 ค่ะ ปุ่มเปิดจะอยู่ทางด้านข้างค่ะ เดี๋ยวต้องขอ อนุญาต ถอดตัว ซีลด้านข้างออกก่อนเนาะ นี่ค่ะ ตัว ปุ่มเปิดจะอยู่ด้านนี้ค่ะเราสามารถเปิด ค้างกดค้างจากด้านนี้ได้เลย จะเห็นแล้ว หน้าตาแบบนี้ ด้านบนค่ะ จะเป็นตัวกดชัตเตอร์ จะไม่ว่าจะอัดวิดีโอหรือจะถ่ายรูปค่ะ กดจากด้านบนได้เลย แล้วส่วนด้านล่างค่ะ จะเป็นตัวต่อเสริมกับอุปกรณ์ที่เราต้องการต่อเสริมค่ะ อย่างเช่น ตัวแรกค่ะ ที่เราจะให้ต่อเสริมจะเป็นหมวก แล้วก็ ทำการ หมุน ตัวอุปกรณ์เสริมค่ะ หมุนออกแบบนี้ และต่อเสียบตัวนี้ลงไปได้เลยค่ะ อาจจะต้องช่วยเขานิดนึง แล้วก็ทำการใช้ตัวล็อกค่ะ จับล็อกหมุนล็อกแบบนี้เลย อาจจะต้องให้ตรง ขนานกับรูมาหน่อย นี่ค่ะ หมุนให้แน่นเลยค่ะ เพื่อป้องกันกล้อง GoPro Hero ของเราตกค่ะ ไม่ว่าจะตกพื้นตกน้ำ แบบนี้ได้เลย และใช้งานได้แล้ว วางบนหัวของเรา แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์เสริมตัวอื่น แล้วก็เลือกถอดออกได้เลย ก็ดึงขึ้นมาได้สบายเลย ชิ้นแรกไปแล้ว ตัวนี้จะเป็นตัว หมวก จอด้านหลังค่ะ จะเป็นขนาดที่ ใหญ่แบบนี้เลยค่ะ มองได้ ชัดมาก มาดูชิ้นต่อไปค่ะ ชิ้นนี้ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบ เล็กกระทัดรัดหมุนได้เลย ในแบบที่เราต้องการแค่ใกล้ๆติดตัวเรา หรือถ่าย เราเฉพาะตัวเราเท่านั้น ไม่ต้องการภาพมุมสูงมุมต่ำ วางได้เลย แล้วก็ตรงด้านล่างตรงนี้ค่ะ เรายังหนีบ แบบนี้ได้ ตัวอุปกรณ์คือมีให้เราเลือกเล่นได้เยอะค่ะ และที่สำคัญค่ะ GoPro Hero 9 อ่ะ คือเขามีตัวนี้มาให้ในตัว เราก็เลือกต่อได้เลยโดยที่เราไม่ต้องซื้อเคสเพิ่ม จะมีซื้อเคสเพิ่มในกรณีเดียวคือเราต้องลงน้ำ นี่ คือสิ่งที่เราต้องการเก็บภาพ ใต้น้ำ แค่นี้เอง เปิด แบบยัดใส่เข้าไปเลย ตัวนี้ค่ะ ตัวเคสกันน้ำจะมีให้เราเลือก ที่ทัชสกรีนหรือไม่ทัชสกรีนก็ได้ค่ะ แต่หนูเลือกมาในตัวที่ไม่ทัชสกรีนค่ะ จะได้แค่ แบบนี้ ชัดมากเลยค่ะ เราตั้งค่าความสว่างไปแล้ว หน้าเนียนสวยมากเลย ใช้ ทำความสะอาดก็ง่าย เช็ดทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็ลงน้ำได้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าน้ำจะเข้า ใช้ได้เลย อ๋อ แล้วยังมีตัวเสียบ ให้เราอีก เสริมเข้าไปได้อีก คนที่ทำวอล์กทำวิดีโอ น่าจะชอบสไตล์นี้ ได้ adventure ได้ไปทุกที่ คือขอแค่คุณมี GoPro และสมาร์ทโฟนแค่1ตัวก็ไปได้แล้วค่ะ ไม่ต้องพกกล้องไปเยอะแยะเลย และที่เป็นลูกรักของหนูเลย คือตัวนี้ค่ะ ยืดหดได้แบบนี้ หนูชอบตรงนี้คือเราจะเซลฟี่มุมสูง หรือจะถ่าย vlog แบบสูงแค่ไหนให้เห็นสรีระของเราใช้ตัวนี้เลย ชอบตัวนี้มาก และที่สำคัญไม้แข็งแรงมาก ช่วยเขานิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็ให้เขาตรงรูนิดนึง แล้วก็หมุน เราหมุนเข้าหมุนออกอย่างเงี้ย เรายังไม่เห็นตัวกล้องเป็นรอยเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องว่า เอ๊ะ เอามาใช้จะคุ้มไหม จะเป็นรอยหรือเปล่า หนูตอบได้เลยว่าคุ้ม แค่วิดีโอเดียวหรือคลิปเดียวก็คุ้มแล้ว อยากได้แบบสูงแค่ไหน แล้วก็หมุนล็อกถ่ายตัวเองก็ใช้งานได้ง่ายเหมือนกันค่ะ หมุนให้ลงมาต่ำหน่อยก็ได้ แสงสีกำลังสวยมากเลย คือชอบมากเลยค่ะ เราจะให้เขาเป็นแบบ wide ก็ได้ หรือจะเป็น linear ก็ได้ แต่หนูเลือกเป็น linear ค่ะ เพื่อความสบายตาในการดู นี่คืออุปกรณ์ของเรา แล้วก็จะมีตัว T-way ค่ะ T-way เก็บขาด้านนี้ได้เลย หรือถ้าเราต้องการจะใช้จริงๆ ก็เอามาวางแบบนี้